สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคำทำนายนี้ไม่จำกัดเวลาจะเป็นช่วงไหนก็ได้ เปิดมาเจอคลิปในช่วงไหนก็จะเป็นดวงของคุณในช่วงนั้น มาดูกันนะคะจักรวาลกำลังจะส่งพลังงานใดกันมาให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้เลยนะ คุณจะเจอกับเรื่องราวของอะไรของสิ่งใดลุ้นไปพร้อม ๆ กันค่ะ ว้าว The Wheel of Fortune นะคะจักรวาลกำลังจะส่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาให้กับคุณ บางท่านอาจจะเป็นการที่ชีพจรลงเท้านะคะ มีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างพื้นที่ หรือในช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ หรือต้องติดต่อเกี่ยวกับ ชาวต่างชาตินะคะ ต่างประเทศต่างศาสนาอะไรประมาณนั้น การเดินทางการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Moon นะคะ Two of Swords King of Cup แม่หมอรู้สึกได้ว่าจักรวาลกำลังจะเตือนว่าไอ้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณติดขัดอยู่ในใจหรือกังวลอยู่ในใจเนี่ย เดี๋ยวมันจะแบบดีขึ้นนะ หรือมีทางออกนะคะ เขาบอกแบบนั้นนะ สิ่งที่คุณกังวลไม่มั่นใจในตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกนึกถึงหรือคิดถึงใคร หรือรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะสับสนหรือสงสัยในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เช่น ปัญหาหนี้สินหรือภาระต่างๆ ที่เราเจออยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะจักรวาลกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เกิดขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นหลังจากนี้ไป สิ่งที่กังวลหรือสงสัยนั้น จะได้รับการเยียวยานะคะ ในช่วงนี้ก็อยากให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองเหมือนคุณลูกดวงค่อนข้าง มีความคิดเยอะมีความคิดมากมีความกังวลใจนะคะเอามาดูกันสุดท้ายนี้จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณอีก ขอไพ่สี่ใบสุดท้ายนะ Ace of Cup ค่ะ Six of Swords นะคะสี่เหรียญและสามถ้วยนะคะอ่ะสำหรับคนโสดนะคะ หรือความรักที่อาจจะเงียบงันเหงาเหงาไม่ชัดเจนนี้นะคะ มองว่าเร็วๆนี้จักรวาลจะส่งความรักใหม่ๆ มาให้กับคุณอะไรบางอย่างที่ถูกใจจะมีใครบางคนมาถูกใจคุณค่ะนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่ตัวของคุณนั้นอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับรักใหม่ก็จริง แต่ว่ามันจะเริ่มต้นจากการคุยกันเป็นเพื่อนฝูงการเป็นความสบายใจ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้พบเจอว่าคนที่คุณคุยอยู่หรือรักคุณอยู่เนี่ยมีอาการที่แสดงความหึงหวงคุณมากขึ้น Three of Cups นะคะนะแม่หมอมองว่ามันเด่นเรื่องความรักมากเลยนะคุณกับคนรักจะได้มีโอกาสได้พบได้เจอกันในช่วง 6 วัน 6 สัปดาห์จากนี้ไป จะเกิดการหึงหวงกันใดๆเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก คนรักจะให้การสนับสนุนหรือ support หรือใครบางคนที่คุยกับเพื่อนอยู่ จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ที่ถูกใจมากขึ้น และมีโอกาสได้เดินทางค่ะนะคุณจะมีคนมาถูกใจคุณอย่างแน่นอนในช่วงนี้ แต่ว่าจะต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนฝูง หรือถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อน ก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากมิตรภาพ หรือกัลยาณมิตรของคุณได้เลยนะคะ นี่ก็คือพลังงานที่จักรวาลกำลังจะส่งมาให้กับคุณในช่วงนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับชมนะคะ ฝากกดถูกใจคลิปนี้เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ